สวัสดีครับ วันนี้เรามานัดกระชับมิตรครับ ฟอนตาเล่เจอกับทีมชาติไทยหน่อยเป็นยังไง วันนี้เจชนาธิปครับ วันนี้ให้ย้ายไปฟอนตาเล่แล้วครับ แล้วก็ทีมชาติไทยก็ไม่ใช้เจแล้วกันนะครับ เอาสุภโชคยืนแทนครับ เดี๋ยวมาดูว่านัดนี้เจจะเข้าระบบไหมวันนี้ทีมชาติไทยมาชุดสีแดงครับ คาวาซากิฟอนตาเล่ ชุดสีน้ำเงินฟ้าครับ อันนี้ line up ครับ เดี๋ยววันนี้เจยืนทางซ้ายครับ หน้าซ้ายครับ ทีมแชมป์เจลีกนะครับ ฟอนตาเล่ ส่วนทีมชาติไทยครับวันนี้ใช้เป็นสุภโชคยืนแทนเจครับ แล้วก็สุภชัยครับ ยืนหน้าคู่กับธีรศิลป์ครับผม เดี๋ยวดูฟอร์มนิดนึงนะเอาครับ เคลียร์ลูกเริ่มเล่นเกมนะครับ ฟอนตาเล่เคลียร์ก่อนครับ กองหน้านี่มาซินโยครับ คุ้นหูกันดีครับมาซินโยทางขวานี่เป็นยามาเนะครับ คืนกลับมา มาซินโยครับ ทีมชาติไทยก็ได้แชมป์มาครับ ซูซูกิครับ ทวงความเป็นใหญ่นะครับ ในอาเซียนกลับมาได้ครับ จากเวียดนาม อ้าวทุกลูกนี้ เบียส สกัดออกมาครับ ให้มาที่นฤบดินทร์ อันนี้ชุดใหญ่ครับ ขาดแค่เจคนเดียวครับ ทีมชาติไทย เจอยู่ฝั่งโน้นครับ นฤบดินทร์ กฤษดากาแมนกฤษดานี่เนื้อหอมครับตอนนี้ โชว์ฟอร์มดีมากๆครับ โค้ชเตี้ยบอกว่าจริงๆอยากให้น้องเล่นเป็นตัวรับมากกว่าครับ เพราะว่าจะส่งยุโรปครับ ส่งยุโรปก็ถ้าให้เล่นเซนเตอร์นี่ไม่น่าไหวครับ เพราะว่าแกไม่ใช่คนที่สูงใหญ่ครับ ถ้าเป็นกลางตัวรับน่าจะน่าจะโอเคกว่าครับ เขาบอกว่าเจลีกนี่เล่นได้สบายอยู่แล้วครับ ส่วนอนาคตนี่กะจะส่งไปบุนเดสลีกาครับสักลีกาสองลีกาสามนี่น่าจะไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าต้องตัวรับดีกว่าครับ มาที่นฤบดินทร์ กฤษดากาแมน แม่ไทยเราของบอลดีครับ กลับมาตั้งกันใหม่ กฤษดานี่ได้บอลบ่อยมากครับเบิร์นมา โอ้ต่อบอลดีเหลือเกินครับพิธิวัฒน์ให้มา ธนวัฒน์ โอ้เบิร์นสวยครับ โอ้แล้วกันให้มาลูกนี้เอาสวยครับสุชัยแทงมาเอาแล้วครับได้ลุ้นสุพัฒน์โชคเรียบร้อยครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทีมชาติไทยโอ้สิบนาทีพอดี แหมแล้วคนนี้ก็เนื้อหอมนะครับ เหมือนทางเจลีกก็สนใจครับเหมือนจะดึงตัวไปแทนเจเหมือนกันนะครับ เอาแล้วครับนำก่อนครับไทย โอ้โหไขว้มาหนึ่ง สอง จังหวะเดียวด้วยครับเบิ้ลมาแตะทีนึงแล้วให้ช่องนี้โอ้โหวิ่งหลุดลายมา ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห นี่ครับวิ่ง หนีเซนเตอร์แล้วครับโอ้โหเป็น คุรุมายะครับเบอร์เจ็ดนี่วิ่งตามไม่ทันครับ โอ้เรียบร้อยครับนำก่อนครับไทย สุโชคนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ มีลุ้นไปเล่นเจลีกครับเนื้อหอมครับ เอาครับเซตขึ้นมาใหม่ครับ ค่อยๆตอบขึ้นมาครับ อันนี้กุจิให้มา กลับมาตั้งกันใหม่ เอาครับ หนึ่งศูนย์ครับไทยนำให้มาเจครับเพิ่งจะได้บอลครับนี่ครับเจอกับ นฤบดินทร์หน่อย ชิงมาเจ ดวลกับนฤบดินทร์ครับกัปตันต้นเปิดมาลูกนี้แล้วจับได้มาซินโยเอาตัวบังแล้วแทงกลับมาตัวกลางไปที่ชนาธิปดีใสมาแล้วแหม่มงออกมาเบี้ยยังได้อยู่ เคาะกันมาซินโย อย่ามันเนะมองครับยังไงดีตัดเข้าในให้ซ้ายมาแล้วดามิเยายิงแบบฝืนๆโอ้ไม่ทีครับ หลุดออกไป ตัวเป็นศิวรักษ์ครับ ดูอีกทีครับภาพช้า จังหวะนี้ให้มาตรงกลางแล้ว บอลมันฝืนๆไปหน่อยครับ ติดเท้าครับยิงลำบากครับ โอ้โห ไทยยังต่อบอลได้ให้มา ธีรศิลป์ เปิดลูกนี้ติดครับ ยังได้อยู่เอาตับโอ้โหแล้วชุลมุนชุลเกครับไทยยังได้อยู่ สารัต นฤบดินทร์ เปิดโอ้โหเปิดหรือยิงครับลูกนี้ ประตูครับเป็น จางซังยองครับเปิดออกมาลูกนี้ เบียร์ สารัต วันนี้ไทยต่อบอลดีอ้าวแล้วโชมปุ๊บเสียเลยครับให้มา มาซินโยเล่นกับดามิยาวครับอ้าวแล้วหลุดแล้วชนาธิปเจได้หรือเปล่าเชียร์อยู่ครับยิงลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับเจชนาธิปโอ้ เชียร์สองฝั่งแล้ววันนี้โอ้โหเอาแล้วครับ เจ ประเดิมแล้วครับแม่มาถึงก็ยิงเลย สุดๆไปเลยครับ โอ้โหศิวรักษ์โดนแล้วครับ ประเดิมแล้วประเดิมสวยจัดเลยครับ ชนาธิป โอ้มาจากไหนไม่รู้ครับนี่เล่นกัน โอ้แล้วแลบขึ้นมาเลยครับเจแตะเข้าขวาแล้ว ยิงเสาไกลครับหนีมือ เรียบร้อยครับ ดูอีกทีครับ โอ้โหให้สวยมากไดมิเยา แตะเข้าขวาแล้วแหม่ยิงลูกนี้ สุดยอดครับ ประเดิม สวยงามครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ทีมชาติไทยอุ่นเครื่องกับ คาวาซากิฟรอนตาเล่ครับแชมป์เจลีกครับ ธนวัฒน์ ธนวัฒน์เล่นใกล้ๆครับแล้วสารัตเปลี่ยนไปทางซ้ายธีรทรครับ นี่ก็ทีมรองแชมป์เหมือนกันครับรองแชมป์เจลีกครับแต่ว่า หมดสัญญาแล้วครับอุ้ม เอาครับเสียบอลไป จะสวนครับมาซินโย ไหลมาให้ไดมิเยาครับเป็นตัวพักบอลที่ดีครับ หนึ่งสองแล้วเบิ้ลมา ไม่ทันครับเบียร์อ่านจังหวะดีครับเบียร์ก็มีข่าวเหมือนกันครับว่า ทีมนิรนามจากเจลีกครับไม่เปิดเผยด้วยครับว่าทีมไหนนะครับ สนใจนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นข่าวลือ หรือเปล่านะครับต้องรอลุ้นกันอีกที เบียร์ ไปทางซ้ายครับ อุ้ม ให้มาใกล้ๆครับ การเบิ้ลมาสวย สุภโชค พิธิวัฒน์ ขวาเติมครับนฤบดินทร์เบิ้ลมาแหม่โดนอ่านจังหวะครับต้องเตะทิ้งก่อนครับลูกนี้ แหม่ปลอดภัยไว้ก่อนครับ ได้เป็นลูกทุ่มครับทีมชาติไทยนฤบดินทร์ทุ่มมา โอ้ตอกส้นสวยแล้วแม่แรงไปนิดนึงครับ ไม่ทัน ทุ่มเข้ามา ชีวิตให้มา เจ กลับมาตั้งกันใหม่ครับ โอชิมะ เจไปไหนครับนี่ครับลงมารอแล้วเจจับบอลสวย ดวลกับเพื่อนทีมชาติไทยครับให้มา หนึ่งสอง เจ เอายังได้ครับไปตัดบอลมาได้แล้วข้างในมีเปิดมงโอ้โหเรียบร้อยครับ แอสซิสต์ สวยงามครับ ชนาธิปโอ้โหให้ดามิเยามงครับโอ้โหดราม่าจริงๆครับเกมนี้ โอ้เดือดครับ โอ้โหเราก็เชียร์สองฝั่งเลยครับเชียร์ทั้งเจเชียร์ทั้งทีมชาติไทยครับโอ้โห ให้มาลูกนี้ แตะหนึ่งที แล้วตักด้วยซ้ายครับโอ้โหเบียร์นี่ขึ้นไม่ไหวครับดานิเยลกับเหลี่ยมจัดเยอะกว่าครับ โอ้เจนี่ไปขโมย มาจากนฤบดินทร์ครับเปิดมาแล้วมงลูกนี้โอ้โหศิวรักษ์หมดสิทธิ์ครับ บอลมันแรงมากครับโอ้โหนำแล้วครับ แชมป์เจลีกครับ โอ้โห สองหนึ่งครับ มาดูว่าจบเท่าไหร่ครับเกมนี้ พิวัตรเบียร์ ธนวัฒน์ครับคืนกลับมาเบียร์ ให้มากฤษดา นฤบดินทร์ จับบอลลงสวยครับ ให้มาตรงกลางหนึ่งสอง สารัตออกไปไม่ดีครับ เจ เล่นใกล้ๆครับ ทำชิ่งครับโอโอชิมะให้มา ชนาธิปครับ เจเปิดซ้ายวันนี้โดนให้เล่นซ้ายตลอดครับแต่ว่าทำได้ดีครับ หาครับลูกทุ่ม ทุ่มมา โนบุดิซาโตะ คืนกลับมาครับชิมิต เล่นใกล้ๆครับ โอชิมะ ชิมิต ออกไปที่ยามาเนะ เอาครับมาที่มาซินโยโอ้โดนแย่ครับยังได้อยู่ ยามาเนะ โอ้วันนี้เริ่มจะเหนือกว่าแล้วครับแชมป์เจลีกครับ ฟอนตาเล่เอาละเปิดเข้ามาต้องแม่มงไม่โดนครับลูกนี้ ออกหรือเปล่าเจ เจยังทันอีกครับโอ้วันนี้ฟิตมากครับ ชนาธิปนี่ค่าตัวน่าจะหลักร้อยล้านนะครับ เป็นเงินบาทนะครับน่าจะประมาณหลักร้อยล้านครับเป็นการคาดเดานะครับแต่ว่าต้องรอดูสัญญาอีกทีครับตอนนี้ยังไม่ได้ชูเสื้อนะครับ เพราะว่าบางทีก็ตีข่าวอาจจะผิดก็ได้ครับไม่แน่ครับต้องรอ confirm ครับราคาเท่าไหร่กันแน่ครับ ยามาเนะ เข้าสู่ช่วงท้ายแล้วครับ มาซินโย ให้มา ทางขวาครับมาซินโย เปิดเข้ามา ฉลับครับแม่ออกหลังไปแล้วครับ ได้เป็นลูก เตะมุมครับเล่นสั้นมาเจครับแหมหนีไปอยู่ขวาแล้ว โอชิมะ โนบุริซาโตะ เล่นใกล้ๆกับเพื่อนครับยามาเนะเติม เดินกลับมายังเคาะกันดีครับแล้วไทยแย่งไม่ได้เลยครับ เดินกลับมาโอชิมะ ชมิดวันนี้เขายืนดีครับ โอ้โหขึงดีมากครับ นาทีสุดท้ายแล้วครับ โนบุริซาโตะโอชิมะ เซนเตอร์เขาแทบไม่ได้เล่นบอลเลยครับชมิด ให้มาเอาครับดามิยาวแล้วมาจบที่มาซิโยจะยิงได้ไหมไม่ได้ครับติดธีรทรให้มาแล้วจะสวนไม่ทันครับโอ้โหจบครึ่งแรกครับ สองหนึ่งครับ คาวาซากิฟรอนตาเล่ สองครับทีมชาติไทยหนึ่งครับเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันต่อเลยครับ ครึ่งหลังเริ่มครับทีมชาติไทยครับตามอยู่หนึ่งลูกครับ มาดูว่านัดนี้ได้เอาแล้ว มีเปลี่ยนตัวเหรอครับ มีเปลี่ยนตัวครับโอ้โห โอ้ขัดใจแฟนบอลมากครับ กลายเป็นว่าเจอยู่ฝั่งนู้นครับโอ้โหผมอุตส่าห์เอาเจไปไว้ ข้างล่างครับแม่บอทยังเปลี่ยนมาให้ครับตอนนี้มีเจสองเจครับโอ้โหเดือดเลยครับ เปิดมา นี่ครับ ชนาธิปโอ้เสียบอลครับสารัต ให้มา มาซินโย คืนมาครับ เปิดมาแล้วโมงอู้ติดแล้วซ้ำเรียบร้อยครับโอ้โห สามประตูต่อหนึ่งครับโอ้ดามิเยาครับ ตอนนี้มีเจสองคนนะครับอยู่ในสนามครับ โอ้โห นี่ครับให้มาช่องนี้ แล้วโยนมาครับ โอ้นี่ครับอาจจะมีปัญหาจริงๆครับถ้ากฤษดากาแมนครับ ใครเจอบอกพวกไซส์ยุโรปครับอย่างที่โค้ชเตี้ยบอกครับ นี่ครับถ้าเป็นแบบ ระดับ เอเชียหรือว่ายุโรปนี่อาจจะไม่ไหวครับถ้าเจอกับ กองหน้าตัวใหญ่ครับก็เลยอยากจะดันกฤษดากาแมนไปเป็นตัวรับครับ น่าสนใจครับแต่ว่าถ้าเป็นระดับอาเซียนได้หมดครับเจอใครก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเป็นระดับเอเชียหรือว่ายุโรปนี่ไม่น่าไหวครับกฤษดากาแมน ให้มาธนุบดินทร์ เต้นใกล้ๆครับ ชิงกัน หนึ่งสองสุภโชคช้าไปแล้วครับเสียบอล มาซินโย ให้มา ดามิเยล มาที่เจครับ มาซินโยอ้าวครับช้าไปแล้วครับกฤษดาตัดบอลได้ครับ เปิดมาให้ธีรศิลป์ อ้าวครับสุภโชคขโมยได้ลูกนี้ต้องรอ ให้ไปที่ธีรทร เปิดเข้ามาให้ธีรศิลป์อ่ะไม่ได้ครับติด โนบุริซาโตะ ออกมาที่ เยามาเนะ มาซินโย ไปได้ไหมไม่ได้ครับเอาเสียบอลให้ไทยแล้วขอสักลูกก่อนครับ เบิ้ลกันหนึ่งสองครับเจอยู่ฝั่งนี้ให้มาไม่ดีครับโอ้โห เสียบอลไปแล้ว นี่ถ้าเจฝั่งทีมชาติไทยยิงได้ก็จะเท่มากครับยิงคนเดียวครับสองฝั่ง ขอชิ่งมา ชมิด แม่จะจ่ายติดแล้วจะสวนครับไทยธีรศิลป์เล่นกับชนาธิปเหมือนกัน ให้มาธีรศิลป์เจอสองคนครับไม่น่าไหวครับให้มา ธนวัฒน์ไปที่ธีราทรครับวันนี้เซตพีทไทยแทบไม่ได้เลยครับ ตรงกลางมี ไหลมาสารัตแตะเข้าขวาแล้วให้มาชนาธิป นฤบดินทร์ ธนวัฒน์ ธีราทร เบิ้ลหนึ่งสอง สารัต ธีราทรยกมาไม่ไม่ดี หนึ่งสองอ่ะติดอีก แล้วไทยอ้าวยังได้ครองบอลอยู่ครับเบียร์ ทำชิงอ่ะติดอีกเหมือนกันโอ้วันนี้ไทยดูสเปซสปาครับ ดามิเยล มาซินโย ให้มาชมิดชมิดโอ้ยังแข็งแกร่งแล้วตักมา ทางขวาเติมครับ โยนมาแล้วได้โมงครับโอ้โห เกือบอีกแล้วครับ วันนี้ เขาเล่นลูกโยนใส่เราครับโอ้โห นี่เป็นปัญหาครับเจอลูกโยนเข้ามาครับก็ลำบากครับไทย ให้มาชนาธิป เจเห็นช่องแล้วครับนั่นแหละครับมองแล้วให้มาดามิเยลนี่ก็วิ่งหลุดลายมาแต่ว่าติดเบียร์ครับ สารัต ธิวัฒน์ ให้มาธีรศิลป์ชิ่ง เอาครับสุภโชค สุภโชคคืนกลับมาเจ นฤบดินทร์ สารัต จ่ายติดแล้วครับ มองมา ดีดลูกนี้ติด ดามิเยล ให้ไปที่มาซินโย เปิดไปทางซ้ายครับชนาธิป ชนาธิปแตะเข้ามาแตะเข้ามาไม่ดีติด สุโชคกฤษดา เปิดมาให้ น้องกันครับทางซ้ายธีรทรวันนี้แทบไม่ได้เซตพีซเลยครับไทย ย้อนมา เบียร์ ธนวัฒน์ เบียร์ เคาะอยู่ครับไปไม่ได้ครับไม่รู้จะไปทางไหน ให้มา เบียร์ ออกทางซ้ายธีรทร แตะลูกนี้อู้ไปได้ไหมไปไม่ได้ครับโอ้ติด เสียบอลไปครับ ค่อยๆเซตกันขึ้นมาครับคานิกุจิเล่นใกล้ๆครับ มาซินโย ค่อยๆขึ้นมาครับวากิสกะเปิด ทางขวาครับ มาซินโยโอ้โหไถหลบมาได้ครับถึกมากแล้วแม่สุดท้ายต้องโดนลุมครับ ให้มาธีรศิลป์ ชนาธิป ธีรทร ธนวัฒน์ ชนาธิป ไปครับนฤบดินทร์ขอสักลูกครับไทย เล่นชิ่งครับเจ ธนวัฒน์ให้มาสุภโชคธีรศิลป์เอาไม่ดีติดแล้ว แล้วจะสวนครับ ไปได้ไหมให้มาตรงกลางชิมิต ดามิเยาให้มาที่เจ ล็อก แล้วซ้ายเปิดมาต่อจอโอ้โหได้จบอีกแล้วครับโอ้โห ดามิเยานี่แกโหดจริงๆครับ โอ้โหสมแล้วที่เป็น อันดับหนึ่งเจลีกครับโอ้โห นี่ครับเปิดเข้ามาแล้ว โฉบมายิงลูกนี้ก็เกือบไปเหมือนกันครับ โอ้โห นาทีแปดสิบเอ็ดครับเอาโรลเลอร์ลงมาแทนนฤบดินทร์ครับ แล้วก็ทิสตองโดแทนธีรทรครับโอ้โหเหมือนรู้ครับเอาโดมาเล่นทางซ้ายครับ แหม เหมือนรู้แผนมาโน่เลยครับเกม โยนเข้ามา เงียบโรลเลอร์ ย้อนมากฤษดา เบียร์ ให้มาทิสตองโด ธนวัฒน์ เบิร์นมาสุภโชคโอ้โหจ่ายติดครับ ให้มายามาเนะ อาซินโย ไปแล้วครับทางขวาเข้าสู่ห้านาทีสุดท้ายครับ จะมีปาฏิหาริย์หรือไม่อ้าวจ่ายลูกนี้ออกไปเอง เอาฉลับนะครับได้ทุ่ม ทุ่มมา สวยครับ วากิซากะย้อนมาโอชิมะ มาซินโย วากิซากะตักโด่งๆมาโอ้ได้มงตลอดครับ โอ้โหดามิเยานี่แกมงตลอดเลยครับตัวก็ใหญ่มากครับ มาวูดิซาโตะเอาจ่ายติดกันเอง คุรุยามะให้มา คุรุมายะเปิดลูกนี้ติด เอาครับธีรศิลป์ขอปาฏิหาริย์สักหนึ่งลูก โด พิธิวัฒน์อ้าวไม่ทันครับจบเกมครับ สามหนึ่ง ครับ โอ้ทีมชาติไทยอุ่นเครื่องแพ้ไปครับ แพ้คาวาซากิฟรอนตาเล่ครับแล้วคนนี้ครับ น่าจะ man of the match ครับดามิเยาครับ ส่วนเจเราก็ยิงนะครับโอเคครับไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับไปครับสวัสดีครับทุกคน